สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจเรากันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพจ PUP SHOP นะครับ เบื้องต้นเลยนะฮะวันนี้ก็จะมาจัดโปรราคาสุดพิเศษให้นะครับ กันอีกหนึ่งรายการ รายการนี้ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ ของตัวคาโก้ขายาวแล้วคุณไม่ได้ดูคลิปนี้ ผมบอกได้เลยว่าพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะอันนี้ผมตั้งใจจะเอามาทำการ ลดราคาให้แบบกระหน่ำเลย Summer Sale เพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้นนะครับ เพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้นนะฮะกับสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวงานที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ จะเป็นกางเกงคาโก้นะฮะเกรดใหม่เพิ่งมาทำตลาดครั้งแรกในบ้านเรา เป็นเกรด A กับ B รวมกัน แต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย จากข้างนอกถุงนะยังโดยที่แบบยังไม่ได้ตัดกิฟนะ ผมว่ามันสวยกว่าเกรด A ของหลายๆ ป้ายด้วยซ้ำไปนะฮะตัวนี้นะครับ จากปกติราคาเต็มนะฮะตั้งใจไว้ว่าจะขายที่ราคา 6,900 หรือ 7,500 บาท แต่เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องชายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจัดโปรให้ในโปรโมชั่นเดือน 9 นี่เลย ขอขายแค่เพียง 7 ลูกเท่านั้นในราคา 5,990 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็กติกาเดิมกันอีกเช่นเคยนะฮะ ถ้าใครรับลูกที่รีวิว หรือลูกที่อยู่ตรงหน้าเรานะตอนนี้ ผมจะทำการจัดส่งกันให้ฟรี และก็จะส่งกันให้ภายในวันพรุ่งนี้กันเลยกับสินค้าตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการรับลูกใหม่นะฮะ เอาไปลุ้นกันเองที่บ้าน โดยที่ยังไม่ได้ทำการตัดเนี่ยไอ้เจ้าลูกใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ค่าจัดส่งนะครับ จะอยู่ที่ 250-300 บาท ซึ่งอยู่กับที่พื้นที่ของที่คุณอยู่ ราคาจะไม่เท่ากันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมตัวงานไปพร้อมๆกันครับ ว่ามันจะสวยใหม่แล้วก็สะอาดกันขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันครับ เบื้องต้นก็จะทำการตัดกิฟนะฮะแต่ป้ายนี้คิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นป้ายดังพอสมควรนะครับ มีชื่อพอสมควรครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นป้ายเทพนะครับ ถ้าเรื่องคาโก้ป้ายนี้ไว้ใจเขาได้สวยแน่นอน ใหม่และก็สะอาดมากๆฮะ และที่สำคัญราคานี้ถือว่าถูกมาก 100 ตัวนะฮะ ย้ำอีกครั้ง นะครับ 100 ตัวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการรีวิวครั้งแรก ที่ผมมองจากด้านนอกผมว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้
ผ้าสะอาดอยู่นะ
นะฮะ ก็เป็นป้ายสตาร์นะ 5,990 บาท เท่านั้นนะฮะ คาโก้ขายาวจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น 100 ตัว ก็ขอเปิดประเดิมมาที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น คาโก้ทรงผู้ชายนะ กระเป๋าข้างขายาวล้วนนะฮะ ตัวนี้ก็ เอโคแบนนะครับเอโคแบนนะ เอโคแบนนะฮะผ้าสวยนะครับผ้าสวยนะสีสดมากนะครับ100ตัวฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ อ่ะต่อมาตัวที่2นะฮะ ตัวที่2นี่ก็งามอีกเช่นเคยนะครับงามอีกเช่นเคยตัวนี้ออกขาเดฟๆด้วยนะ ตัวนี้ออกขาเดฟๆด้วยตัวที่2เนี่ยโอเคอยู่นะครับเรื่องตัวงาน ผ้าโดยรวมผมว่าใช้ได้
สะอาดอยู่
เนวิลล่านะครับเนวิลล่านะตัวนี้ตัวที่2นะฮะเป็นงาน US จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น100ตัว 5,990 บาทใครรับลูกรีวิวพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ส่งฟรี
ตัวนี้ด็อกเกอร์
โอ้โหตัวที่3ใหม่กราบ ใหม่กราบนะครับ Wrangler นะฮะที่อยู่ในมือผมนี่ Wrangler เลยนะ
ด็อกเกอร์
ใหม่กราบแบรนด์ดีด้วยใหม่จริงลูกค้าอ่ะคุณแม่โชว์เนื้อผ้าหน่อยใกล้ๆใหม่จริงด้วย
นี่นะ
Wrangler ตัวนี้ นะครับ Wrangler เลยนะอ่ะให้ดูที่กระเป๋าหน่อย ตัวเมื่อกี้นะใหม่มือหนึ่งเลยนะ 5,990 บาทเท่านั้นฮะ
มาพร้อมป้ายอันนั้นอ่ะ
อ่ะตัวที่4แบรนด์ดังก็มา Dockers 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 ครับ Dockers นะฮะ ตัวนี้ก็สวยนะ ผ้าสวยสีสดตามรีวิวนะครับราคานี้แค่7ลูกเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
ตัวนั้นก็มาพร้อมป้าย
หมดแล้วไม่ต้องถามนะหมดแล้วก็คือหมดแล้วนะฮะตัวนี้นะ ตัวนี้ Daughter Liberty ขาเดฟนะครับอันนี้ก็มาพร้อมป้ายนะฮะมีป้ายห้อยด้วย เดี๋ยววันนี้จะทยอยไลฟ์สินค้าเพราะว่ามันมีรายการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาค่อนข้างจะเยอะผมทำไม่ทันนะ รีวิวไม่ทันนะฮะเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะครับ
ป้ายดูติด
มันผ้ามันสะอาดนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาดนี่ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่มีผิดหวังแน่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ Go Light Go Light LTE กระเป๋าข้างสวย ผ้าสดใหม่แล้วก็สะอาดมากใครรับลูกรีวิวพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ส่งฟรี
อันนี้กี่ลูกนะ
อันนี้มีแค่7ลูกเท่านั้นนะฮะล็อตนี้ทั้งล็อตนะ อ่ะอันนี้งานป้ายหลุดติดมาตัวนี้ LB Tech นะครับเอวสวยด้วย L 34ด้วยแหม เอวกำลังสวยๆเลยนะตัวนี้ เอวกำลังคนบ้านเรา เมอโรน่าเมอโรน่าเมอโรน่านะครับเมอโรน่าตัวนี้เป็นงานกางเกงคาโก้ขายาวล้วนจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น100ตัว ราวทีแอนยอร์กเอาดอร์นะตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เดิมที่คุณคุ้นเคย
ตัวนี้สวยมาก
ราวทีแอนยอร์กนะฮะ 5,990 บาทนะครับผ้า
ผ้ามันสะอาดนะ
สีสวยสีสดแล้วก็สะอาดด้วยตัวงาน นะฮะ ตัวนี้ก็งามนะตัวนี้ Carhartt นะครับ ตัวนี้ Carhartt นะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วนะนี่ให้ดู ความใหม่ดูความสะอาดของตัวงานซะก่อนนะฮะ Carhartt นะครับตัวนี้เป็นคาโก้ขายาวล้วนๆ100ตัว 5,990 บาทเท่านั้นฮะ1กระสอบมี100ตัวนะครับตัวนี้ Neri Green Bay Neri Green Bay นะครับตัวนี้นะอีก1ตัวนะฮะมีกระเป๋าทุกตัวมีกระเป๋าข้างทุกตัว เพราะว่าตัวนี้เป็นงานคาโก้ล้วนๆนะครับ100ตัว Land N อีก1ตัวฮะ Land N อีก1ตัวนะครับ Land N Land N ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เดิมที่คุณคุ้นเคย ผ้าสวยสีสดมากนะฮะแล้วก็สะอาดด้วย สะอาดด้วยนะครับตัวงานขายได้สบายๆตัวนี้ ไปถึงรีดก็คิดว่าน่าจะจบแล้วตัวงานนะฮะโอเคมาก ตัวนี้ Engelberg นะฮะ Engelberg นะ สวยนะครับตัวนี้สีสดด้วยนะใหม่กราบใหม่กราบอีกหนึ่งตัว นะผ้าสวยสีสดใหม่แล้วก็สะอาดมากนะฮะ
ฮัลโหล ครับ
อ่ะ พามาโชว์งานสะอาดสวยๆอีกหนึ่งตัว
โอเค
นะครับอีกหนึ่งตัวไปต่อไปต่อ
เบอร์หนึ่งเท่าไหร่เสื้อยืด
เสื้อยืดเบอร์1 4,990
4,990 บาทจ้ะ
คินตัสคินตัสอีกหนึ่งตัวซินตัสอีกหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
ผ้าใหม่สีสดมากนะฮะแล้วก็สะอาดมากๆเมื่อกี้ใครโทรมา
ลูกค้าที่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อโอเค ตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะเสื้อยืดนะก็ใครไวใครได้ไปนะฮะเป็นล็อตที่จะส่งออกนะ โอ้แต่มันใหม่แล้วก็สวยจริงครับตัวนี้
ผ้าสะอาดนะ
Spirit Co Spirit Co Noki นะฮะตัวนี้นะสวยด้วยตัวนี้
ใครรับลูกเทสก็พิมพ์คำว่าปิดนะจ๊ะ
ใครรับลูกรีวิวจะได้เปรียบค่าจะส่งปกติ300 350 400เราออกให้เฉพาะลูกรีวิวแค่1ลูกเท่านั้น ถ้าลูกใหม่ก็จ่ายกันเองนะฮะ เพราะลูกเนี้
ผ้าสะอาดอะ
ยจะเป็นในแบบเราจะส่งให้ฟรีแค่1ลูกนะครับ 5,990 บาทเท่านั้นฮะตัวนี้ ซิดนีย์ซิดนีย์ ซิดนีย์นะครับอีกหนึ่งตัวซิดนีย์อีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้งามมากนะครับงามมากๆผ้าสวยด้วยนะฮะสีสดและก็สะอาดมากๆด้วย ไปต่อนะครับ อาบัน UP โอ้โหตัวนี้ขาวโบ๊ะเลย ตัวนี้มันออกสีครีมนะแต่มันไม่เปื้อนเลยนะดู
โอ้โหตัวนี้มาพร้อมป้ายรี
โอ้โหสวย อ่ะลีรีเลทฟิตลีรีเลทฟิตอีกหนึ่งตัวใหม่แบบมีป้ายมาด้วย ลีรีเลทฟิตนะครับใหม่แบบมีป้ายติดมาด้วยอีกหนึ่งตัวไปต่อนะฮะ กระสอบนี้ 5,990 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะ 5.11 5.11 หรือ 5.11 ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ดังนะครับ แบรนด์ดังนะกลุ่มวินเทจเขาก็จะเล่นกันนะฮะใหม่มากใหม่กราบเลยตัวนี้
ตัวนี้ตูดใบโพน
อันนี้อะไรไม่รู้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็แคนาดาเซานะครับตัวนี้เป็นงานเย็บแบบก้นใบโพนะฮะก้นใบโพนะ ไปต่อนะครับ Dockers ป้ายหนังนะครับ Dockers ป้ายหนังอีกหนึ่งตัว Dockers ป้ายหนังอีกหนึ่งตัวสวยมากตัวนี้ใหม่ด้วย ดูดิ ดูความใหม่นะฮะ Dockers ด้วยนะตัวนี้ป้ายหนังด้วยนะ 5,990 บาทเท่านั้นครับใครรับลูกรีวิวส่งฟรีแต่ถ้าใครรับลูกรีวิวแล้วมารับหน้าโกดังลดให้อีก200เพราะว่าไม่เสียค่าส่ง นะ ตัวนี้ Andami Factory นะครับของฟันคอนนะตัวนี้สวยมากเลย Andaman Factory นะฮะฟันคอนนะ ใหม่สีสดแล้วก็สะอาดนะครับ 5,990 บาทเท่านั้นนะฮะย้ำอีกครั้ง
โอ้ดิกกี้
อ่ะมา น่าจะรอกันอยู่ตัวนี้ Dickies มาแล้ว Dickies มาแล้วคาโก้ Dickies มาแล้ว อีกหนึ่งตัว
ฮัลโหลจ้า
คาโก้ Dickies มาแล้วนะครับ
ให้เด็ก บอกรบกวนบอกกับเด็กว่าเลขบัญชีอยู่ในลิ้นชักอะค่ะให้เขาไปหยิบให้หน่อย
จะเป็นเลขบัญชีบริษัท
อ๋อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินไป
อ่ะอีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้ก็ผู้ช่วยผมทิ้งผมไปหมดแล้วลูกค้ามาโกดังด้วยผมก็จะไลฟ์ ก็เลยเหลือผมแค่คนเดียวนะ เอาเป็นว่าราคานี้ก็จะพิเศษกันให้นะครับ อยู่ซอยมังกรสมุทรปราการนะครับอยู่ซอยมังกรสมุทรปราการนะฮะเราจะมีโกดังอยู่ทั้งหมด3ที่นะครับแต่ที่จะให้ลูกค้า walk in มาก็ ซอยมังกรสมุทรปราการนะฮะส่วนถ้าเป็นโกดังส่งออกอันนี้ก็จะอยู่แถวบางพลีนะครับแต่เราจะไม่ได้ให้ walk in เข้าไปนะตัวนั้น อ่ะอีกหนึ่งรายการนะครับอีกหนึ่งรายการตัวนี้ Wrangler Relate Fit นะครับ Wrangler Relate Fit ใหม่สวยสะอาดนะครับ แล้วก็งามมากๆนะฮะตัวนี้อีกหนึ่งรายการนะฮะตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เนมนะสวยนะฮะตัวนี้ใหม่ด้วย
เอ๊ะเอากุญแจไปไว้ไหนเนี่ย
ใครรับลูกรีวิวพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะฮะลูกรีวิวเท่านั้นที่จะส่งให้ฟรีนะครับอันนี้ตั้งใจมาทำโปรกันให้ อันนี้ตั้งใจมาทำโปรกันให้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะราคานี้ผมไม่เคยขายนะคาโก้ปกตินะครับ มีไซส์ใหญ่ๆไหมครับมันก็เป็นสินค้าคละไซส์นะลูกค้า มันเป็นสินค้าคละไซส์นะคือมันจะรวมไซส์แต่ปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเปิดมามันจะเป็นไซส์แบบ ประมาณผู้ชายบ้านเราอะเท่าที่ผมเปิดมานะ เนี่ยลูกนี้เท่าที่ผมเปิดมาคือไซส์ก็จะเป็นประมาณคนบ้านเราอะไซส์ใหญ่มันก็มีบ้างฮะแต่มันจะไม่เยอะ ตัวนี้ดัชนะฮะดัชอีกหนึ่งตัวนะครับใหม่และสวยมากใหม่และสวยมากตัวนี้ใหม่กราบเลย เรื่องแบรนด์ตัวนี้โอเค เรื่องสภาพผ้าโอเคจำนวนก็โอเคด้วยเพราะ100ตัว ลูกค้าอย่าลืมว่ามัน100ตัวตัวนี้นะฮะตัวนี้100ตัวเลยนะ แล้วก็เป็นเกรดใหม่ที่โรงงานเพิ่งทำมาด้วยนะครับ เป็น A รวม B ตัวนี้นะครับเป็นเกรด A รวมเกรด B นะ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยไอ้พวกขาดอะไรเนี่ยยังไม่เจอนะครับ ใหม่สวยแล้วก็สะอาดด้วยนะฮะตัวงานแบรนด์ก็โอเค ขายาวเด็กมีนะฮะ 2,900 บาทเกรด A ด้วยครับยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับปกติต้นทุนมา 4,000 แล้วมั้งฮะตัวนั้น แต่อันนี้คือยังไม่ได้ทำรีวิวนะผมว่าผมจะขายทิ้งอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ขายนะพวกงานเด็กอะ ถ้าบอกราคาไอ้พวกงานที่มันติดกับตู้มาผมก็จะขายทิ้งเลย Dockers อีกหนึ่งตัวนะครับ Dockers อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ดังนะสวยมากนะครับสวยมากสวยมากสะอาดด้วยตัวงาน โอเคเลยเรื่องตัวงานนะฮะ อ่ะไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวให้ดูกันเรื่อยๆ ตัวนี้ Wrangler นะฮะที่อยู่ในมือผม เนี่ย Wrangler นะตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เนมอีกแล้วนะครับแบรนด์เนมอีกแล้วนะ Wrangler นี่นะฮะ Wrangler นะ ตัวนี้อันนี้ผมดูที่กระดุมนะ แบรนด์ออกโอเคเลยนะครับตอนนี้ก็รีวิวมาน่าจะประมาณ น่าจะเกินครึ่งแล้วนะน่าจะเกินครึ่งแล้ว ตัวเรื่องผ้าผมก็บอกได้เลยว่าสภาพถ้าเรื่องสภาพเนี่ยขายได้ทุกตัวนะฮะตัวงาน Banana Republic อีกหนึ่งตัวนะครับ มีเก็บปลายทางไหมตัวนี้ไม่มีครับลูกค้าสามารถมารับได้นะครับสามารถมารับได้ แล้วก็ถึงแม้จะเป็นแบบโอนกับ โกดังของเรานะฮะลูกค้าสามารถวางใจได้เลยไม่มีการโกงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า เวลาบัญชีที่เราจะส่งให้ลูกค้าโอนเนี่ยจะเป็นบัญชีบริษัทเพชรภูรดาจำกัดนะครับจะเป็นในนามนิติบุคคลนะฮะ เป็นในนามนิติบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่โอนไปแล้วไม่ได้ของไม่มีนะครับ ตัดทิ้งได้เลยเรื่องนี้เราจะไม่ได้ใช้บัญชีส่วนตัวในการโอนนะเป็นบัญชีบริษัททั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นวางใจได้นะครับซื้อที่นี่ อ่ะตัวนี้ลิสคาริโบนนะครับลิสคาริโบนนะฮะลิสคาริโบน อีกหนึ่งตัวนะฮะอีกหนึ่งตัว สินค้าตัวนี้ถ้ารับวันนี้จัดส่งให้ภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ออนุมาขอบพระคุณมากครับพี่ ขอบพระคุณมากครับ อ่ะ100 ตัวนะครับ100 ตัวนะฮะสินค้าที่จะเก็บปลายทางได้สำหรับโกดังของเราเนี่ยน้ำหนักต้องไม่เกิน45กิโลนะครับเต็มที่เลยสุดๆเลยเนี่ย50ถ้ารายการไหนเนี่ยที่น้ำหนักเกินเนี่ยมันจะเก็บปลายทางไม่ได้นะฮะลูกค้ามันจะเก็บปลายทางไม่ได้ กรณีเนี้ยกรณีคาโก้เนี่ย70โลเลยนะฮะเพราะ100ตัว กระสอบเด็กขายาวเท่าไหร่ทุนผมมา 4,000 บาทนะครับถ้ารับผมคิดให้ ในราคา 2,900 แล้วกันนะครับผมบอกขาดทุนเลยนะฮะเกรด A นะ กางเกงขายาวเด็กเนี่ยเกรด A นะฮะแต่เนี่ยผมไม่ได้ทำรีวิวนะเพราะว่าผมไม่ได้ขายงานเด็กเอาจริงๆอ่ะมันมีติดมา6ลูกนะตู้นี้ ถ้ารับผมก็ให้ราคา 2,900 เป็นสินค้าเกรด A นะของเด็กนะครับเกรด A ล้วนด้วย จริงๆมันต้องขายอยู่ประมาณ 6,000 5,500 อะไรประมาณนั้น นะครับมีมา6ลูกมีติดมา6ลูกนะกางเกงยาวขายาวเด็ก อ่ะเรามาดูที่งานนี้กันต่อนะฮะตอนนี้ก็รีวิวมาน่าจะ ใกล้หมดกระสอบกันแล้วนะอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมรีวิวในช่วงเวลาที่ลูกค้าเขาไม่รู้กันด้วย เพราะว่าโกดังเราเนี่ยปกติเรื่องเวลานี่ก็ ปกติก็อยู่ที่ว่าผมจะว่างตอนไหนนะบางทีผมก็ไม่ได้รีวิวตลอด นะครับ ก็ใกล้จะหมดกันแล้วนะฮะกระสอบนี้ยังว่างนะครับถ้าใครรับอย่าลืมว่าคุณมีสิทธิ์ส่งฟรีอยู่นะครับกับสินค้าตัวนี้ นะครับ อ่ะลูกเนี้ยคือคุณจะได้สิทธิ์ส่งฟรีนะฮะ1ลูกเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องแชทเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปตอบนะขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็รีวิวใกล้จะหมดกันแล้ว นะครับน่าจะเกินครึ่งลูกแล้ว อันนี้ก็คาฮาร์ดนะนี่ก็แบรนด์คาฮาร์ดอีกหนึ่งรายการนะครับ นี่เลยสวยๆนะฮะผ้าใหม่แล้วก็สะอาด
อะไร ลองเปลี่ยนคำถามแบบอื่นดูมั้ยคะ
ให้ไวให้ไว กระสอบเด็ก45กิโล45กิโลครับงาน100โลผมไม่มีนะเพราะผมขายได้ US นะฮะ
อะไรยีนเหรอ
กระสอบเด็ก
กระสอบ
ขายาวเด็กไง
อ๋อขายาวเด็ก
ซินตัสนะครับซินตัสอีกหนึ่งตัวนะครับแบรนด์ดังเดิมที่คุณคุ้นเคย กระสอบรีวิวว่างย้ำว่ายังว่างใครรับพิมพ์คำว่าปิดด่วน สะอาดมากสวยมากแบรนด์ดังๆเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะครับ ปกติถ้าคุณจ่ายเงินราคานี้คุณจะได้แค่เกรดรวมเท่านั้นนะฮะ คุณจะได้แค่เกรดรวมเท่านั้นนะคุณจะไม่ได้เกรด A กับ B รวมกันนะ
ผ้าใหม่นะ
ผ้าใหม่นะครับลูกค้าย้ำอีกครั้งว่าใหม่สวยจริงและถูกด้วยประเด็นน่ะ
โอ้โหตัวนี้งามมากอะ
ตัวนั้นทำไมมันอลังการงานสร้างมากเลย อยากได้คาโก้ขาสั้นเดี๋ยวผมจะหลังไมค์ไปหานะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะหลังไมค์ไปหาคาโก้ขาสั้นเนี่ยยังมีว่างอยู่แต่จะหมดแล้ว <laughs> GAS นะฮะ GAS นะรีวิวไปแล้วด้วยคาโก้ขาสั้นเกรด A จัดโปรอยู่เหลือลูกสุดท้าย
แต่ลูกค้าเขาจองไว้แล้วนี่
เดี๋ยวว่ากัน
ให้สิทธิ์เขาวันเสาร์
จะไม่แน่ใจว่าจะหลุดหรือเปล่านะตอนนั้นน่ะ American Eagle Outfit นะตัวนี้โอ้โหสวย นะครับใหม่แล้วก็สะอาดมากตัวงานนะ อ่ะเอาเป็นว่าเบื้องต้นตัวงานตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ ถ้าใครต้องการรับเพิ่มเติม
มาพร้อมป้าย
ก็สามารถทักแชทหรือ inbox เข้ามาได้เลยนะฮะสินค้าตัวนี้เป็นโปรโมชั่นจริงๆเพราะปกติคาโก้เนี่ยผมจะเริ่มตั้งแต่ 6,000 กว่าอยู่แล้ว แต่วันนี้คือเทโปรให้เหลือเพียงแค่ 5,990 และกระสอบที่ไลฟ์เนี่ยยังว่างนะครับ แปลกมากนะปกตินี่ต้องแย่งกันเลยนะ Work Pants นะฮะ Work Pants Work Pants Work Pants อีกตัวหนึ่งสวยผ้าสดใหม่แล้วก็สะอาดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์ในเวลาที่ลูกค้าผมดูด้วยเพราะปกติผมจะไลฟ์ทุ่มหนึ่ง
เออ
อ่ะ
นัดพี่คนนั้นไว้ทุ่มหนึ่ง
เอาเป็นว่าตัวงานตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครต้องการรับก็สามารถพิมพ์คำว่าปิดหรือทักแชทหรือ inbox เข้ามาได้เลยลูกนี้เท่านั้นส่งฟรี
อ่ะ แก๊ป
และยังว่างอยู่และยังว่างอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ100ตัว ตัวนี้นะฮะ100ตัวอ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวผมตัดยอดให้เลยผมหาขาดทุนมาแล้วนะ
อะไร
กางเกงขายาวเด็กอ่ะ
อ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ขายงานเด็กอยู่แล้วขายทิ้งไปเลยขายไป 2,900 พอ
โอเค
อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทักแชทหานะฮะของคุณพี่ที่รับงานขายาวเด็กนะ อ่ะเอาเป็นว่าเบื้องต้นตัวงานนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับทีมงานก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครต้องการรับสินค้าตัวนี้กระสอบนี้ยังว่างส่งให้ฟรีนะฮะส่งให้ฟรีนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ